สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ต วันนี้วันที่ 15 เดือนสิงหาปี 2025 พบกับผมนิก ฐกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับวันนี้เนี่ยก็ปรับลงนะลบไป 7.25 จุดนะวันนี้ดัชนีปิดลบ 0.57% นะครับก็ ปิดตลาดที่ 1,259.4 จุดนะ volume การซื้อขายเนี่ยวันนี้เนี่ย 4.83 หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งทิศทางของ SET Index วันนี้เนี่ยนะก็เป็นการปรับลงสอดคล้องกับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่ลงในทางเดียวกันนะ ปัจจัยสำคัญนะวันนี้เนี่ยที่กดตลาดเนี่ยก็คือเนื่องจากเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการรายงานกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาสที่2นะครับแล้วก็ ตลาดเนี่ยน่าจะรอการรายงานตัวเลข GDP ไทย quarter ที่2นะต้นสัปดาห์หน้าจากสภาพัฒน์นะครับทีนี้มาดูหุ้นที่หนุนดัชนีนะวันนี้นำโดยธนาคารอย่างเช่น KTB SCB TTB นะครับแล้วก็กลุ่มประกันชีวิตอย่าง TLI กลุ่มพลังงานอย่างเช่นปตท.นะครับแล้วก็กลุ่ม Finance นะครับอย่างเช่น สวัสดิ์ หุ้นที่เคลื่อนไหว ในทางลบนะหรือกดดัชนีเนี่ยวันนี้นำโดยกลุ่มขนส่งก็คือการบินไทยนะครับวันนี้นะก็โดนขายออกมานะครับกลุ่มชิ้นส่วนอย่างเดลต้าแล้วก็โรงพยาบาลอย่าง BDMS นะครับค้าปลีกอย่าง CP Axtra CRC นะครับ ทีนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับหุ้นสวัสดิ์นะครับบวกไป 8.4% นะครับก็ สวัสดิ์เนี่ยวันนี้ขึ้นนะครับคิดว่ามาจากการรายงานกำไร quarter ที่2นะออกมาแถวๆ 1,270 ล้านบาทนะครับก็ดีกว่าเราคาดนะครับแล้วก็ตลาดคาดด้วยนะครับโดยกำไรเนี่ยทรงตัว year on year นะครับแล้วก็โต 15% Q on Q นะเพราะการเพิ่มขึ้นของ NIM จากไตรมาสที่แล้วนะครับที่มีการช่วยเหลือลูกหนี้นะแล้วก็ค่าใช้จ่ายพนักงานลดลงนะการขาดทุนลดยึดลดลง เรามีการปรับประมาณการกำไรนะปีนี้จนถึงปี 2027 เพิ่มขึ้นปีละ 9% นะครับโดยเฉลี่ย ทำให้ target price เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 24 บาทนะครับแต่ยังคงคำแนะนำ neutral นะครับ เหตุผลเพราะว่าสวัสดิ์เนี่ยเรากังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะแล้วก็ตัว regulatory risk นะครับสำหรับธุรกิจเช่าซื้อเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวนะที่เราคาดว่ากำไรสุทธิเนี่ยนะครับในกลุ่ม consumer finance เนี่ยจะหดตัว year on year ในเชิงกลยุทธ์นะเราประเมินแนวต้านนะหุ้นขึ้นมาเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ 25.25 กับ 27.25 บาทนะครับ ถัดมานะครับกลุ่มธนาคาร KTB บวกไป 1.6% SCB บวก 0.7% TTB บวก 1.56% หุ้นธนาคารวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับรับตลาดเนี่ยเก็งการพิจารณาร่างงบประมาณปี 69 นะฮะสสวาระที่ 2-3 เนี่ยนะครับ ลดความเสี่ยง downside เศรษฐกิจในส่วนของการเมืองนะครับ ประกอบกับกระทรวงการคลังนะเตรียมพัฒนาฐานข้อมูลผู้เสียภาษีนะครับ เปิดยื่นภาษีทุกกลุ่มนะแล้วก็พัฒนาสู่ระบบ Negative Income Tax นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบวกกลุ่มธนาคาร ถัดมานะครับ BDMS ลบไป 3.7% นะฮะก็ปรับลง หลังรายงานกำไร quarter 2ออกมาตามคาดนะแต่ outlook quarter ที่ 3 อาจจะสะดุดจากลูกค้า CLMV นะครับ โดยคำแนะนำทางพื้นฐานเนี่ย target price เรายังให้ไว้ที่ 33 บาท แต่ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยหลังจากราคาหุ้นเนี่ยปรับลงหลุด 21.1 บาทเนี่ยแนะนำทยอยลดน้ำหนักการลงทุนนะครับ ถัดมาวันนี้เนี่ยชโยนะครับบวก 30% ก็หุ้นเนี่ยแตะ ceiling นะครับก็หุ้นขึ้นแรงนะครับรับรายงานกำไรสุทธิ quarter ที่2เนี่ย 95 ล้านบาทนะโต 23% year on year 18% Q on Q นะครับ ก็ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจาก cash collection ที่เพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับ gross margin ปรับตัวเพิ่มขึ้น outlook quarter 3เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นนะกำไรลดลง year on year Q on Q นะครับ เนื่องจากมุมมองทางพื้นฐานเรามองกลางๆนะราคาเป้าหมายเนี่ย 1.5 บาท แต่ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยพอหุ้นขึ้นมาแรงก็จะมีแนวต้านแถวๆ1.95 กับ2บาท14 สตางค์นะครับ ถัดมาวันนี้เนี่ยกลุ่ม China Pay นะครับ SCGP ลบไป 2.3% IVL ลบ 2.7% ปตท GC ลบ 1.3%นะครับ TTA เรือเทกองลบไปเกือบ 4% PSL ลบ 1.6% กลุ่ม China Pay นะครับวันนี้เนี่ยก็ปรับลงรับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาในช่วงเช้าเนี่ย หลาย ๆ ตัวออกมาชะลอนะไล่เรียงตั้งแต่ดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ออกมาต่ำคาด ดัชนีค้าปลีกก็ออกมาต่ำคาดนะนี่เลยเป็นที่มาทำให้กลุ่ม China Pay เนี่ยวันนี้ลง ถัดมานะครับเมกาลบไป 1.6%นะครับก็ปรับลงรับรายงานกำไรหลักหรือว่า Core Profit เนี่ยไตรมาสที่2เนี่ยออกมาล่าสุดก็คือ 435 ล้าน drop 21% year on year และ 11% Q on Q นะครับต่ำกว่าที่เราคาดถึง 20%นะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยนะทำให้เราปรับลดคำแนะนำเป็นขายนะสำหรับเมกาจากเดิมเนี่ยแนะนำถือราคาเป้าหมายใหม่ประเมินที่ 26 บาทนะความท้าทายใน ตัวประเทศเมียนมาเนี่ยอาจจะดำเนินต่อไปในช่วงครึ่งปีหลัง ถัดมานะครับวาริกวันนี้เนี่ยลบไป 8.7%นะครับก็ วันนี้เนี่ยหุ้นลงนะเพราะว่าบริษัทเนี่ยรายงาน ผลประกอบการออกมาเนี่ยขาดทุนสุทธิ 21 ล้านบาทนะครับ drop 227% year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ย drop ค่อนข้างแรงนะครับ อ่อนแอทั้งรายได้ตามสภาวะเศรษฐกิจ Gross Margin นะครับก็อ่อนลงตั้งสำรองและ SG&A ก็เพิ่มขึ้นนะครับเราคาดกำไร quarter ที่ 2 ออกมา ขออภัยนะคาดกำไรสุทธิ quarter ที่ 3เนี่ยยังลดลง year on year นะครับ เรายังคงคำแนะนำ neutral นะครับ target price ใหม่เนี่ย 1.96 บาทนะครับ วันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซตมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ